ดื้อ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 
ดื้อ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 
อะไรอะเรื่องเดียวกันปะ
ดื้อดื้อ
อันนี้มาริมาริโอเสกคาถาเลยว่าครับ
แบบไม่ใช้สมอง
เงาเงาเงา
สมองออกไป
เงา
ถูกต้อง
ไม่ไม่เราต้องพูดว่าฝากความหวังไว้ที่ไอโซ
นายสู้บอกรู้เรื่อง
ใช่ก็ไม่รู้ด้วยนะประเด็นเลย
ไม่รู้เรื่องด้วย
เนี่ยถ้าถ้าสมมติว่าเหลือไอโซเป็นคนสุดท้ายทุกคนเปิดไมค์แล้วก็เชียร์เขาเลย
เรียกกับกดดันนี่พอๆกันเลยอะ
ผมเชื่อว่าเขาเป็นคนไทยผมพนันห้าบาท
โอ้ยหนูพนันสิบบาทหนูว่าเขาเป็นคนต่างชาติ
เอ้ยเอาละ
ได้
ลงข้างไหนครับ
พนันกี่บาทนะ
ห้าบาท
สิบบาท
สิบบาท ได้
ผมพนันหนึ่งบาทเลยเป็นคนต่างดาว
ฮะ
ไอโซไอโซไอโซ where you come from ไอโซ
I'm from India.
อ่าอยู่อินเดียเนาะ
นามัสเตเลย
You go หก I know you right.
You you not Thai right?
Yeah, I'm Thai.
So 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 มึงคนที่ไหนเนี่ย
India.
โอ้โอเค
สำเนียงโคตรไทย
ฉันรู้ว่าเธอเป็นคนไทยอย่ามาโกหก เฮ้ย อันนี้ของจริง
ไม่คุยด้วยเลย
ได้หรือจะเสียวะเนี่ย
ไม่ไม่เอางี้
เดี๋ยวไทย
เวลามันเผลอบอกข้างหลังข้างหลังแล้วถ้ามันหันหลังแสดงว่ามันคนไทยแล้ว
Show me a target. Making cover. Wingman's planting.
แทงที่แท้ทูแทงที่ดีข้างบน
Blocking fire.
ข้างหลังข้างหลัง
โอ้ shit
Wings.
โอ้ยโอ้โห เป้าเขาใหญ่กว่าเดิมอีก
Careful now.
One enemy remaining.
เฮ้ย
Watch your eyes.
เน็ตกำลังจะฆ่าพ่อ
ไอโซไอโซ
What?
Can can you say something in Indian?
แล้วเราจะ
Someone's there.
เฮ้ยหลังเข้า
Lena fucking low.
สำเนียงโคตรไทย
One bullet, one bullet.
โอเค
อาจจะอินเดียก็ได้
เออ can can you say in Thai?
สำเนียงคนอินเดีย
สวัสดีครับ
โอเค
โคตรเฟก
สวัสดีค่ะโอ้ยฟุกฟุกฟุกอันนี้ฟุก
One more. Sorry, buddy.
ฟุกฟุกเมื่อกี้ฟุกจัดเลยฟุกจัดเลย
ใช่เหรอ
เอาวะพี่หน่องแบบถอดสมองทิ้งไป
เฮ้ยเขาโกหก
เป้าเน็ตเหมือนกล่องของขวัญเลยวะ
ใช่เป้าใหญ่จัด
มันไม่ยิง
Last player
พูดถึงเป้าผมก็บอกเป้าตัวเองดิ
standing.
คุณก็จะมองอย่างอื่นด้วยสิ reflection อะ you know คุณต้องมีโอ๊ะน้องอย่างเอา
ผมนายค่ะ
เกือบแล้วค่ะ
อย่าทำเพื่อเขาได้ไหมเป้ามันแตกอยู่
reflex น่ะคุณเห็นตัวคุณก็ต้องยิงไปเลย
กลางนั่นแหละ
เพื่อนอยู่ดิ โอ้ shit
Oh, you so sharp.
Spike down mid.
โอ้โหเป่าใหญ่เป่า ใหญ่มาก
Last player standing.
ว้าว
เข้าแบบตะโกน
ก็บอกแล้ว
บอกแล้วยังพูดถึง
ตอนพูดอินเดียสำเนียงไทยนะใช่ ไปโบกเวกเอไป
โบกเวกเอโบกเวกเอ please
โบกเวกเอ please โอ้โหลงท้ายด้วยคำว่า please ด้วยนะ
เติมจาก
ไม่เติม
นั่น
เคนไทย
เห็นไหม ทิมมี่ทิมมี่เอาเลยห้าบาท เอ้ยสิบบาท
โอ้ยทำไมอยู่ไม่อินเดียเลยอะสิบบาท
โอ้สิบบาทสิบบาท
โอ้จบแล้ว
สิบบาทเลย
ไอโซ่
เขาได้เขาได้เปิด
สอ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 
Show me a target.
สอสอคืออะไรอ่ะ
Is ready.
ใครมันยิงวะ
ไม่ใช่เราข้างบนข้างบน
Enemy spotted.
Spike wings.
รู้ตายแล้วสวยอ้าวสโล
どうもありがとうございます
Spike's ticking. Thanks, little man.
ของใครอ่ะ
Back to. Wanna go again? Spike's ticking. Thanks, little man.
Right there.
Last player standing.
Oh, my bad guy.
One enemy remaining.
มันกำลังกูกำลังกู
กูไม่ทันหรอก
Clutch.
Someone buy me. Oh, thank you.
You fake อินเดียน่ะ
Oh, I'm done fake.
You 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 make you make me lost tenบาทนะ
No, I'm no money.
โกเพื่อน
Spike down B.
I have zero baht. You.
One
You make me lost tenบาทนะไอโซ่จำไว้
The M V P is
จิมมี่จิมมี่ยืนในจุดสุ่มเสี่ยงอีกแล้ว
Gekko.
Who's next?
What?
Um, Deadlock. He has uh, right?
Oh, yeah. His internet is so bad.
ข้างบนข้างบนข้างบน
ทิมมี่มาแล้ว เดี๋ยวโอนเดี๋ยวโอนคืนทิมมี่สิบบาท ให้ทิมมี่เอาไปซื้อสายเลน
น่าจะหัวร้อนน่าดู
ไอ้คิดว่าซื้อน่าจะซื้อได้ แต่น่าจะติดไม่ได้มากกว่า
Dizzy has target.
จิ้วจิ้ว
เดี๋ยวต่อ
Destabilize.
ด้วย
Omen's gone.
ยุ้ยเพื่อน เออโห ในที่สุดเพื่อนก็เล็งได้แล้ว
ชมชมปะวะ
If I may, I'll go in first.
อะไรวะ เสียงอะไรวะ What?
ขนลุกว่ะขนลุกว่ะ
What?
อิว
I need a drop.
อยู่จื้อปากแบบมีเศษฟันอะไรติดปากหรือเปล่า
ดูดเขาดูดน้
อ๋อ นึกว่าแบบมีเศษอาหารติดซอกฟัน
อิว
เห็นภาพอะเห็นภาพจัดอะภาพลอยมาแล้วอะ
One enemy remaining.
Last play ได้
ได้
โอ้หูผม ใจเย็นครับพี่โอ้โห
คนไทยนี่
ผมได้สิบบาทอะถูกแล้ว
ำเอ้ยแม่งเอ้ยมาเจอไอคนอินเดียปลอมเดี๋ยวเถอะ
ตึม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 คอนตะคุตะอีนะเอกิตาอีอีนะ
ไม่ได้ เสียงมันต้องเข้มกว่านี้
ทำให้ดูหน่อยสิยังไงนะ